นะครับทุกจังหวัดแล้วก็ ชื่อเสียงของภูมิใจไทยก็ถือว่าโอเคในสายตาของพี่น้องประชาชนเนี่ยแต่ว่าในฐานะที่ท่านเป็นแม่ทัพ ของภาคใต้นี่ โอเคหลายจังหวัดเราไม่ต้องพูดถึงแต่ว่าท่านมั่นใจขนาดไหนว่าพัทลุงต้องบททั้ง3 คน
โอ้มั่นใจสิคะแต่ความมั่นใจของดิฉันต้องเริ่มจากคนในจังหวัดพัทลุงนะคะ
ครับ
คือดิฉันจะมั่นใจยังไงก็แล้วแต่วันนี้ถ้าคนพัทลุงไม่อยากเปิดบ้านเปิดเมือง ไม่อยากจะสร้าง ไม่อยากจะเปิดโอกาสให้กับพัทลุงเป็นท็อปของ
ครับ ครับผม
จังหวัดพัทลุงดิฉันทำไม่ได้ค่ะแต่ดิฉันมั่นใจว่าวันนี้พี่น้องในจังหวัดพัทลุงเนี่ย3
ครับ
ปีที่ผ่านมาพี่น้องจังหวัดพัทลุงได้ ประจักษ์ชัดกับสายตาท่านเองว่าโอ้โหดร.นาทีเนาะ แกพูดแล้วแกทำ วันนี้หลายคนพูดนะคะโดยที่ดิฉันไม่ได้แต่ดิฉันฟังจากพี่น้องบอกว่าเนี่ย จังหวัดตรังอิจฉาเราจังหวัดนครอิจฉาเราเพราะนั้นวันนี้ถ้าเกิดท่าน ทำอีกครั้งหนึ่งสร้างพลังอีกครั้งหนึ่งรวมใจไทยอีกครั้งหนึ่งท่านก็จะเป็นวีรบุรุษของจังหวัดพัทลุงเพราะท่านยกจังหวัดแล้วท่านก็จะเป็นคนหนึ่งที่ ประวัติศาสตร์จะต้องจารึกว่าท่านเป็นหนึ่งในของจังหวัดพัทลุงที่ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์กับภูมิใจไทยเราไม่ใช่สร้างประวัติศาสตร์อย่างเดียวแต่เราจะร่วมกันพัฒนาด้วยวันนี้นะคะดูเขานาปาลีดูเขาออกตะลุ ดูทุกแห่งเรามีอะไรที่ไม่ธรรมดาที่ฉันพูดนี้ในหมอนทองเลยนะคะว่าพัทลุงเราเนี่ยเป็นเมืองที่ไม่ธรรมดา รอบๆเมืองเราแต่ละเมืองมีอัตลักษณ์แต่พัทลุงจะเป็นจังหวัดที่พิเศษกว่าจังหวัดอื่น หลายท่านก็ทราบ ตอนตั้งแรกที่เรียนขึ้นมาเป็น รัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเราสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันในเรื่องของเมืองใจทะเล แล้วหลังจากนั้น ท่านจะได้ทราบว่าโอ้ยความพิเศษความเป็นสุดยอดของจังหวัดพัทลุงยังมีอีกมากมายภายใต้ในเรื่องของการท่องเที่ยวและกีฬาท่านจะได้เห็นหลังจากนี้ต่อไปถ้าท่านจะเป็นคนหนึ่งที่จะร่วมสร้างภูมิใจไทยกับเราไปด้วยกันโดยการให้สสเราทั้ง3 คนค่ะ